สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อไพ่อยากบอกอะไรกับคุณวันนี้นะคะ อันดับแรกเรามาเช็ค energy ของทุกๆคนกันนะคะ อ่า แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกการกดไลค์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe นะคะ ใครมาใหม่ฝากกด Subscribe แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นค่าครูให้เฟิร์สด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อและรายละเอียดไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคมาเริ่มกันเลย ขออนุญาตครูรู้ ประจำตนครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกป้องคุ้มครองทุกๆคนนะคะ ขอเช็ค energy หน่อยนะคะ เปิดดวงให้เฟิร์สหน่อยนะ อ้าวมาแล้ว อันนี้ไม่เอาละกัน ขอเช็คพลังงานปัจจุบันหน่อยค่ะ The Moon Energy ของคุณเหรอ ช่วงนี้แบบเรื่องของอารมณ์ไหม มีความกังวลกันบ้างไหมคะ อืม เฟิร์สจะไล่ทีละใบเลยเนาะ ปกติเฟิร์สจะเปิดให้ครบก่อน อืม ไม่รู้ว่าแบบ คุณมีความกังวลบ้างหรือเปล่านะคะ ในช่วงนี้ King เอ้ย Nine of Pentacles มีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ Four of Swords โอเค ก็ต้องเปิดเรียงกันไปแหละ อืม Six of Swords นะคะ Five of Cups The Devil Seven of Cups แล้วก็ Seven of Pentacles นะคะ มีชาวธาตุดินเนาะพฤษภกันมังกรธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ Devil เนี่ยขึ้นมาเฟิร์สคิดว่าไม่รู้นะว่าแบบช่วงนี้คุณไปติดอะไรไหม แบบว่าอาจจะติดหนังเกินไป ติดซีรีส์มากเกินไปก็ได้นะ หรือว่าติดเกมใดๆ หรือไม่ก็อะไรสักอย่างที่เป็นเทาๆก็ได้นะคะ อืม เกี่ยวกับแบบการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องเงินไหม เออ แล้วมันมีความกังวล มันมีความหมด passion นะ มีความแบบแอบท้อแท้ในใจหรือเปล่า อืม ไม่รู้ว่าเจออะไรมานะคะ เจอเรื่องอะไรกันมา แต่ว่ามันก็คุณก็ move on ออกมาจากตรงนั้นได้นะ ปล่อยวางมากขึ้น เออ จากที่เมื่อก่อน อืม คุณแบบว่าเสียใจกับสิ่งที่มันเสียไปเนาะ อืม แต่ว่าเหมือนเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนหันกลับมามองถ้วยแหละ หันกลับมามองสิ่งที่มีอยู่ณปัจจุบันนะคะ หรือถ้าเกิดว่า เฮ้ย ตอนนี้ยังเสียใจยังเศร้าท้อแท้สิ้นหวังอยู่ หรืออะไรก็ตามนะคะ ลองกลับมาดูซิว่าปัจจุบันน่ะมีอะไรบ้างนะคะ ปัจจุบันมีอะไรให้มีความสุขบ้าง อย่าไปยึดเลยอดีต ยิ่งยึด ยิ่งยึดก็ยิ่งทุกข์นะคะ แล้วก็เรื่อง เรื่องของความกังวลทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย อืม เนี่ยเหมือนเป็นช่วง เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วงแบบ คุณเป็นคนที่แบบ หาเงินเก่งอะ เออ หนุน หนึ่ง สอง สาม สี่ คิดเรื่องเงินแล้วอะ บางทีมันอาจจะไปติด เอ่อ เรื่องของความโลภก็ได้นะ เดวิลขึ้นมามันแปลได้หลายแบบ ก็คือแบบไปติดอะไรมากเกินไป หรือว่าเรื่องของความโลภ ความยึดติดเม็ดเงิน เงินทองมากเกินไปอะ อืม นะคะ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาได้ เออ แล้วก็คุณปล่อยวางมากขึ้น แล้วก็โอเค แบบว่า move จากอะไรที่มันไม่ใช่ move จากอะไรที่มันไม่โอเค เหมือนแบบ เหมือนแบบจบมาแล้วอะ เออ จบกับสิ่งที่ไม่ใช่ อาจจะแบบเรื่องของการเดินทางก็ได้นะ เหมือนแบบคุณย้ายถิ่นฐานอะ ย้ายถิ่นฐานหรือได้เดินทางหรือออกจากงานนี้ก็ได้ อืม เพื่อไปสู่อีกงานหนึ่ง เพื่อไปสู่แบบอะไรที่ดีกว่าที่คุณคิดว่ามันใช่ ที่คุณคิดว่ามันโอเค เพราะตอนนี้เหมือนคุณมองถึงเรื่องอนาคตด้วย หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เหมือนมีการวางแผน เหมือนมีการคิดโปรเจกต์หลายๆอย่างขึ้นมาเนาะ เอ่อ ไพ่ถ้วยขึ้นมาเจ็ดถ้วย เหมือนแบบคุณแบบวางแผนคิดไว้หลายอย่าง เออ สมมติคนที่ทำงาน เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำงานบริษัทหรืออะไรก็ตามเนาะ ก็จะ จะมีโปรเจกต์ต่างๆนานาวางไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือใครที่ทำงานอิสระก็จะแบบเป็นฟีลที่แบบคุณคิดแบบนู่นนี่นั่นไว้แล้วอะ วางไว้แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรียงไว้แล้วอะ แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีนะคะ ทั้งๆที่แบบเนี่ย ตอนนี้เหมือนพร้อมที่จะสร้างแล้ว แต่ยังเหมือนแบบ เออ จะไปยังไงดีอะไรเงี้ย เหมือนแบบมองอยู่ บางคนก็เออ มองเห็นนะ มองเห็นช่องทาง มองเห็นโอกาสแหละ มองเห็นเม็ดเงินแหละว่าจะเอายังไงนะคะ เฟิร์ส ถ้าเกิดจะให้เฟิร์สแนะนำก็คือเหมือนชี้เป้าไปที่อย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ใส่พลังงานให้เต็มที่ เพราะถ้าเกิดเราโฟกัสหลายจุดเนาะ อืม มันก็จะแบบแตกกระจายไม่เป็นที่ไม่เป็นรูปร่างนะคะ ให้โฟกัส เราโฟกัสสิ่งใดสิ่งนั้นมันจะพูนพูนพูนนะคะ ไปทีละอย่างก่อน พออันนี้อยู่ตัวใช่ไหมอะ เราค่อยโยงไปที่สอง โยงไปที่สาม โยงไปที่สี่นะคะให้เริ่มก่อน อืม ไปเรื่อยๆ ช้าๆ แต่มั่นคงเนี่ย เฟิร์สพูดเลยว่าคนเนี้ย เอ่อ energy ของคนเนี้ย เป็นคนที่แบบพูดน้อยเนาะ พูดน้อยเน้นการกระทำ เป็นคนหาเงินเก่งนะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นคนเป๊ะอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็ อืม เป็นคนช้าแต่ชัวร์ ไปเรื่อยๆ เป็นคนมีความมั่นคง มีเงินเก็บใดๆนะคะ โอเค เรามาเปิดต่อกัน ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไร หนึ่งถ้วย Judgment นะคะ Five of Swords The Sun Nine of Wands Two of Pentacles Six of Wands ว้าว โอเคค่ะ ชัยชนะเนาะ แล้วก็ Four of Pentacles อืม สิ่งที่ไพ่บอกเนาะ เหมือนแบบคุณจะมีความสุขมากขึ้น มีการเริ่มต้นใหม่เนาะเกิดขึ้น ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ มันจะรู้สึกแบบเรื่องของความรู้สึก เออ ความรู้สึกเรื่องของอารมณ์ก็ได้ มันจะมีความ fulfill อะ มันจะมีความล้นอะ อืม ไม่รู้จากเรื่องอะไร เอ่อ อะไรที่คุณรอคอยคำตอบอะ คุณจะได้รับคำตอบนะ อืม เดี๋ยวคุณจะได้รับคำตอบ ทุกอย่างจะชัดเจน ทุกอย่างจะโดนประกาศ มันถึงวันพิพากษาแล้วนะคะ อืม คุณจะได้รู้อะไรที่แบบกังวลสับสนสงสัยหรืออะไรก็ตามนะคะ ในเรื่องของเงินก็ได้ ในเรื่องของอะไรต่างๆนานาก็ได้ แล้วก็ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าคุณแบบมีการแบบเพียรพยายามหรือต่อสู้กับอะไรก็ตามอ่ะ อืม คุณได้รับชัยชนะแน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้าตอนนี้คุณยังอยู่ใน safe zone น่ะ ยังไม่กล้า ยังมีความแบบกังวลที่จะทำอะไรก็ตามเนาะ รู้สึกว่าแบบ เอ้ย สิ่งเนี้ยอยากทำอะ แต่ยังกลัว กลัวที่จะผิดพลาด กลัวที่แบบมันจะไม่ดีอะ กลัวที่จะสมมตินะ เปิดกิจการอะไรเงี้ย กลัวจะเจ๊งนู่นนี่นั่น อะ เลยไม่ได้ทำสักที เนี่ย ไพ่ใบนี้เราบอกให้แบบคุณแบบลงมือทำ อืม ออกมาจาก safe zone ตัวเองนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างแบบเหมือนคอยเอื้ออำนวยคุณอยู่เสมอ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานา คอยแบบให้กำลังใจ คอยแบบเกื้อหนุน คอย support คุณนะคะ ไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลย ไม่ว่าคุณจะเจออะไรคุณผ่านไปได้แน่นอนนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งมากๆ มีคน เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น หรือใบนี้บ่งบอกถึงให้ใช้ความมุ่งมั่น มุ่งมั่น แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง วางใจ วางใจในทุก เอ่อ วางใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในศักยภาพตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรคุณผ่านไปได้แน่นอน ขอให้ลองทำ ขอให้กล้า เนี่ย มัน มันเหมือนอาจจะติดอย่างเดียวอะ เออ ความกล้า เนี่ย ถ้าออกจาก safe zone เนี่ย คุณเจอเลย คุณเจอความ คุณเจอ The Sun เลย ความสุข ความสดใส อืม สมมุติแบบอยากจะทำงานที่ตัวเองรัก อยากจะลองงานที่ตัวเองชอบมานานแล้ว แต่แบบเฮ้ยคู่แข่งเยอะอะ อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแบบคนทำเยอะแล้วอะไรเงี้ย แต่เราก็รักสิ่งนี้เหลือเกิน เราอยากจะทำอะ แล้วมันรู้สึกแบบ ทะเลาะกับตัวเองในใจก็ได้ อืม มันตีกับตัวเองในหัว ก็เนี่ยแหละค่ะ คือเราไม่ต้องไปมองใครเลย ถึงแม้ใครจะทำมาก่อน หรือแบบคู่แข่งเยอะอะไรก็ตามอ่ะ อืม แต่ว่าทุกอย่างมันเป็นที่พลังงานที่ energy เนาะ ถ้าสมมติคุณ คุณรักสิ่งนั้น ขอให้เชื่อมั่นตัวเอง ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลย คนที่ทำไปก่อนก็ปล่อยเขานะคะ ของคุณไปเรื่อยๆ เริ่มใหม่ได้เสมอ เดี๋ยวพลังงานมันยิ่งดึงดูดมาเองนะคะ เหมือนแบบ เออ ให้รักษา energy ของคุณไว้ สมมติเนี่ย เห็นไหม ที่มันมีความท้อแท้ มันมีความหมด passion มีความสิ้นหวังเนี่ย คุณจะกลับมามี passion นะ เฟิร์สมองว่าคุณจะดึง passion ตัวเองขึ้นมาได้ หาแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ โฟกัสที่ตน ตัว ตัวเอง โฟกัสที่เป้าหมายตัวเอง แล้วก็ไป ไป ไป <laughs> ไปเรื่อยๆ เออ ไปเรื่อยๆ ไปด้วยความสุข ไปด้วยความ enjoy นะคะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปกดดัน เรามีความสุขไปในระหว่างทาง ช้าๆ แต่ชัวร์ เลิศกว่าเยอะนะคะ อืม ใบนี้ใบชัยชนะเนาะ แล้วก็ปรับสมดุลเนาะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจด้วยนะ จิตใจ ร่างกาย กายภาพ ภายใน ภายนอก อะไรทุกอย่างอย่าง ให้คอยปรับ balance ให้อยู่ในความสมดุล ไม่ ไม่ติดอะไรมากจนเกินไป สมมุติเนี่ย มัน มัน มันตรงกับ Devil เนาะ อ้าว ใช่ไหม อ่า จริงด้วย เห็นไหม ถ้ามันตรงกับ Devil ไม่รู้ว่าแบบคุณไปแบบ ไปหนัก ไปหนัก หนักไปทางสิ่งไหนมากเกินไปหรือเปล่า ลองปรับ balance นะคะ แล้วมันจะโอเค มันจะ มันจะดี ดียิ่งขึ้น จัดเวลาดู อ่ะ สมมุตินะ สมมติ อ่ะ สายปฏิบัติ สมมติคุณจะปฏิบัติอย่างเดียวอ่ะ เออ เงินมันก็ไม่ลอยมานะ อืม มันก็ต้องแบบ อ่ะ นั่งสมาธิปุ๊บ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วเราก็มาดูซิ มาเรียนรู้ ตอนเนี้ยในการที่เราอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรอ่ะ ใน YouTube ในอะไรต่างๆ มีมากมายเลย ทุกคนเริ่มต้นตอนไหนก็ได้ เพราะโลกเรามันหมุนเวียน มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมออ่ะ อืม คุณมีโอกาสเยอะแยะมากมาย สมมติใครที่จะเป็น อินฟลูเอนเซอร์ เป็น ยูทูบเบอร์ อยากจะทำอะไร คิดคอนเทนต์ตัวเองขึ้นมาเลย ไม่ต้อง perfect หรอก อืม เราทำแบบด้วยใจของเรา เราทำด้วยความรักอะ เชื่อไหม เอ่อ ปาฏิหาริย์มีจริง มันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเรา เนี่ย อย่างเฟิร์สอะที่เฟิร์สกล้าพูดคำนี้ใช่ปะ ทุกคนเชื่อไหมว่าแบบ เฟิร์สอะ ตอนแรกเฟิร์สก็ไม่คิดนะว่าเฟิร์สจะมาอ่านไพ่แล้วทำคลิป YouTube แบบเนี้ย แล้วก็สร้างราย เพื่อสร้างรายได้ได้เป็นจิตจลักษณะ เพราะก่อนหน้านี้เฟิร์สแบบ เออ พูดกับตัวเองอะ แบบเหมือนพูด พูดคำลบๆอะ เออ พูดด้อยค่าตัวเองว่าเราไม่เก่งอะไรเลย แบบขี้เกียจนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ เออ เหมือนแบบเราก็หมด passion ด้วยต่างๆนานา มันไม่มีแรงบันดาลใจอะไรเลยอะ อืม แต่อยู่ดีๆแบบ อยู่ดีๆเราก็ค่อยๆมาเปลี่ยนเนาะ เฟิร์สอะเริ่มเปลี่ยนจากภายในก่อนนะ อืม ก็ควบคู่กันไปอะ พยายามปรับสมดุลให้ได้มากที่สุดอะ นั่งสมาธิอะ เวลานี้อะ มา มาอัด อัดคลิป อะ พัก พักผ่อน relax บ้าง ส่วนมากอะ ช่วงแรกๆเนาะ เฟิร์สจะเน้น relax มากกว่า เน้นไปทาง relax เราก็เลยช้า แต่ว่า เฟิร์สเน้นแบบจิตใจก่อนไง จิตใจเราต้องมาก่อน เมื่อไหร่จิตใจเราเริ่มแข็งแข็งขึ้นเรื่อยๆทุกคน ภายนอกมันจะเปลี่ยนตาม energy เราจะมา เราจะรู้สึกว่าอยากทำไปหมดเลยอะเราจะรู้สึกดีไปหมดเลย ไม่ว่าจะแบบเริ่มการเริ่มออกกำลังกาย การเริ่มทำอะไรสักอย่างที่ไม่เคยทำ ทำอาหารสมมติอะเราไม่เคยทำอาหารกินเองเลยเว้ยอะลองทอดไข่เจียวสิ ลองแบบฝึกทอดแบบผัด เอาผักเก็บผักเก็บใบหญ้านู่นนี่นั่นมาลอง ผัดดูซิเอ้ยเออฉันทำได้นี่หว่า เราทำใน YouTube นั่นน่ะ ถ้าทำใส่ความรักลงไปอ่ะ ใส่ใจลงไปอ่ะ ในทุกๆอย่าง หรือว่าอ่ะ ตั้งเป้าหมายวันนี้ฉันจะออกกำลังกาย สิบ นาที ฉันจะทำตามคลิปนี้ให้มันจบ ถึงแม้จะแบบหมดแรงก็ตาม แล้วพอทำเสร็จปุ๊บ อุ้ย แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฮอร์โมนความสุขมันหลั่งอ่ะ เออ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ ฮอร์โมนความสุขที่เราทำ ทำตามเป้าหมายของเราได้อะ ปุ๊บแล้วมันฟินอะ ขนลุกซู่เลยแบบ เฮ้ย แล้วมันดีใจอะ แทบจะร้องอะ เพราะ เพราะเมื่อก่อนเราแบบ เรามัวแต่แบบ อ่ะ เลื่อนหน้าโทรศัพท์ใช่ไหม เลื่อนโซเชียลไป เลื่อนไปค่ะ เล่นไปดูนู่นนี่นั่น ดูชีวิตคนนู้นคนนี้ ดูว่าจะไปเที่ยวไหน ดูจะไปกินอะไร แต่ไม่ได้ดูเลยแบบว่าเราไม่ได้โฟกัสที่ตัวเราเองจริงๆอะ อืม เราไม่ได้มาดูว่าแบบ เฮ้ย ร่างกายเราอะ หรือจิตใจเราอะ มีอะไรต้องขัดเกลาไหม เราต้องเปลี่ยนสิ่งใดบ้าง เรายึดติดไหม เราแบบ เราแบบว่าอะไร เรามีติดอะไรไหมอะ อืม นะคะ ยิ่งแบบว่าถ้าปฏิบัติเนาะ เราจะนั่งเฉยๆอะ มันก็กระไรอยู่ นั่งเพื่อความสงบก็ ก็ใช่ละหนึ่ง แล้วก็นั่งเพื่อให้ตื่นรู้ นั่งเพื่อค้นหาสัจธรรม อืม เฟิร์ส เฟิร์สอะ นั่งเพื่อแบบให้เข้าใจสัจธรรมนะ บางทีที่เฟิร์สสับสนนะ เฟิร์สไปนั่งสมาธินะ เนี่ย เฟิร์สนั่งเก้าอี้นี้ก็ได้อะ เดี๋ยวเฟิร์สส่องให้ดู เนี่ย พิงเนี่ย เก้าอี้เนี้ย ทุกคน นั่งเอนไปบางทีก็อาจจะหลับ มันก็ไม่ไหวเนาะ แล้วก็เอาสู้กับอัตตาไม่ได้ บางทีเราก็ต้องปล่อยไป อืม อย่างน้อยก็แบบฝึกไปเรื่อยๆค่ะ แค่ใช้ความสม่ำเสมอ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตอนแรกมันก็ต้องใช้ความเพียรหน่อย เรื่องของจิตใจเนาะ มันต้องแบบ มันต้องฝึกฝนนะ มันต้องเหมือน มันต้อง ต้องแลกนิดนึงอะ แต่พอมันเริ่มอยู่ตัวใช่ไหม แล้วเราเริ่มแบบทำอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เออ ก้าวผ่านอัตตาเราได้อะ ความขี้เกียจเงี้ย อืม ทุกอย่างมันเริ่มสตาร์ท ทุกอย่างมันเริ่มดี อย่างเช่น อ่ะ ตอนที่เฟิร์สจะอัดคลิป คลิปแรกลง YouTube นี้ใช่ไหม จากที่เริ่มศูนย์ subscribe อะทุกคน อืม ไอเราก็ลงลงไป แล้วก็แบบจด จดไว้ใช่ไหม วางไพ่ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เริ่มอัดคลิปพูดกระอึกกระอักนู่นนี่นั่น อืม เฟิร์สแบบไม่ คือแบบ ไม่กลัวอะไรแล้วอะ เออ ลงลงไปเลย อะไรอย่างเงี้ย ช่างแม่ง ใช้คำว่าช่างแม่ง อ่ะ ลองดูดิ อืม แต่เราก็ตั้งใจทำที่สุดนะ อยู่ดีๆ อ่ะ เราก็แชร์ไปเนาะ แชร์ไปในกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ให้ ให้รุ่นพี่หรือให้อะไร อ่ะ ไปกด subscribe ให้หน่อย อยู่ดีๆ อ่ะ แล้วเราก็ใส่แฮชแท็กอ่ะ เนี่ยเหมือนแบบ YouTube มันจะทำงานของเขาเอง หรือถ้าเกิดว่าเชื่อเรื่องของแบบจักรวาลหรือแรงกฎแรงดึงดูด เชื่อเรื่องของพลังงานอะเนี่ยเฟิร์สคิดว่ามันพลังงานอะพอ energy เราอะเรากล้าที่จะทำอะจักรวาล support สิ่งศักดิ์สิทธิ์ support เกื้อหนุนเราเองนะคะ แค่ทำไปก่อนแรกๆอะมันมันไม่ได้มันแรกๆมันดูยากเสมอ อืม แล้วมันไม่ได้ดีเสมอไปทุกคน ถ้าไปรอติดว่ามันต้อง perfect มันต้องเป๊ะก็ยังไม่ได้ทำหรอก เออ เมื่อไหร่เราจะได้ทำล่ะ ถูกไหมคะ เริ่มอะไรได้ในตอนเนี้ย ถ้ายิ่งตอนเนี้ยเวลาว่าง หรือตอนนี้โสดนะ เป็นช่วงที่ควรแบบ เอ่อ transform ควรขัดเกลาจิตใจของตัวเราเลยอะ มีอะไรที่เรายังติดขัดอยู่บ้าง มีอะไรที่ต้องขัดเกลามั่งมั่งไหม เรายังแบบ เรารู้สึกแบบช่วงนี้ burnout ไหม หมด passion ไหม มันรู้สึกแบบท้อๆ แท้ๆ เออ มันเบื่อเบื่อหน่ายๆ เหงาทุกวันเลย รู้สึกเหงาเนี่ย ทำไมเหงาเหลือเกิน อะไรเงี้ยนะคะ ลองนั่งสมาธิดู พวกเนี้ย ความเหงาทุกอย่างปลด ปลดได้เนี่ย เดี๋ยวคุณจะแบบรู้สึกดีมากอะ เออ มันต้องเริ่มจากการที่เราเนี่ยหาอะไรทำเล็กๆน้อยๆอะ อืม มันต้องมองไปรอบๆกาย ตอนแรกเฟิร์นไม่เข้าใจนะเว้ย ก่อนหน้าเนี้ย อุ๊ย นะเว้ย ขออภัยนะคะ ถ้าเกิดใช้คำอะไรเงี้ย มันชิน เออ ก่อนหน้าเนี้ยคือเฟิร์นไม่เข้าใจจริงๆว่าแบบ รักตัวเองเป็นยังไงอะไรเงี้ย เออ แล้วเราเพิ่งมาเป็นอะ เราเพิ่งมาทำเป็นอะ เราเพิ่งมาเริ่มเลยเอาด้วยซ้ำเนี่ย ทุกคนใครที่อยู่ในช่วงเริ่มหรือแบบว่า เออ เริ่มหรือว่ารักตัวเองอยู่แล้วนะคะ คือมันแบบ มัน มันโฟกัสตัวเองจริงๆอะ เฟิร์นไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ แม้กระทั่งแบบเรื่องอาหารการกินเนาะ เราจะอยากจะกินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น เออ เล็กๆน้อยๆ เราเริ่มเปลี่ยนจากเล็กๆน้อยๆ ขัดเกลาเขาอะ เนี่ย ให้สุขภาพเราดีขึ้น ออกกำลังกายวันละนิดเนี่ย ฝึกแบบมีวินัย จริงๆวินัยไม่ต้องก็ได้ เรา เราทำเนี่ย เราทำเพราะว่าเรารักตัวเองหรือเปล่า ลองเนี่ย เป้าหมายเราคือ เอ้ย ไม่ใช่สิ ทำด้วยความรู้สึกอะ เออ เรารู้สึกว่าเนี่ย เราทำสิ่งเนี้ย เพื่อตัวเราเองอะ เราอยากจะเห็นตัวเองแบบว่า เอ้ย มีสุขภาพที่ดีอะ เราอยากจะรู้สึกดีกับตัวเองอะ เรารักตัวเองอะ เนี่ย เฟิร์นเพิ่งเข้าใจอะ เมื่อก่อนเฟิร์นก็แบบรักตัวเองแค่พูดอะ เออ อุ๊ย ไม่รู้ว่าพูด เล่าอะไรยาวขนาดนี้เนี่ย อืม ถือว่ามาเล่าประสบการณ์สู่กันฟังนะคะ ก็มันก็เชื่อมโยงกับไพ่ด้วยนิดๆหน่อยๆ <laughs> เออ เฟิร์สคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ถ้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเฟิร์สก้าวล่วงประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน โอเค เรามาต่อกันเลยดีกว่า เฟิร์สก็จะเปิดเพิ่มเนาะ เป็นไพ่ยานโลกแล้วกัน ว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม มาจ้ะ ตามสเต็ป มาดูกันนะคะ ไม่รู้ว่าเล่าถึงไหนแล้วเมื่อกี้ จบแล้วน้องเนาะ อืม ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน อ่ะ เรามาเปิดกันต่อ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ กับทุกๆคน ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยต้องเปิดอ่ะ ทำมาค้าขึ้นใดๆ ฟื้นฟู แล้วก็สะพานบุญ อืม เชื่อไหมว่าเนี่ยมันไม่ มันไม่บังเอิญนะที่ทุกคนมาเจอคลิปเนี้ย ทุกคนสามารถเป็นสะพานบุญได้ทุกแบบ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม หรือทางเลี้ยว หรือทางเอียง ทางเฉียงอะไรก็ตามนะคะ อย่างเช่นแชร์คลิปเฟิร์สออกไปเนาะ ก็ถือว่า เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นการแชร์ในสิ่งที่ดีอะ เหมือนแชร์พลังงานอะ สมมติอะ ใครที่กำลังแบบท้อแท้สิ้นหวังอยู่อะ เออ ก็อาจจะมีกำลังใจมากขึ้นถูกไหมคะ ก็ขอบคุณที่แชร์นะคะ ล่วงหน้า <laughs> เออ แล้วก็เป็นช่วงของการฟื้นฟู เยียวยาจิตใจอะไรต่างๆ หรือจะเป็นสะพานบุญอื่นก็ได้นะ สมมติอะมีคนแบบโพสต์มาแบบ เออ วัดนี้ หรือต้องการน้ำแบบว่าขาดน้ำ หรือเด็กบนดอยนู่นนี่นั่นอะ คุณแค่แชร์อะ เออ แชร์ด้วยใจที่แบบบริสุทธิ์อะ เออ เราอยากจะแชร์ เราอยากจะช่วยอะ แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ อืม หรืออยากจะบริจาคสักห้าบาทสิบบาทร้อย หรืออะไรก็ว่าไป เนี่ยค่ะ เป็นสะพานบุญให้ได้เยอะเลย อะไรก็ตามเนาะ ยิ่งคุณแบบมีจิตใจที่มันเบิกบานบริสุทธิ์อะ ยิ่งแบบดีมากๆอะ ที่ไม่แฝงด้วยแบบว่ากิเลสหรือความโลภอะเนาะ บางคนอะทำบุญหรืออะไรเงี้ย ก็จะแบบว่ามันแฝงอะ เออ แฝงด้วยความโลภอะไรเงี้ย แฝงด้วยความอยากได้อะ อืม แต่เล็กๆน้อยๆมัน มันเฟิร์สก็เข้าใจอยู่แล้ว เพราะว่าเฟิร์สก็เป็นมาก่อนเนาะ แบบทำอะไรเราก็อยากจะได้แบบผลตอบแทนอะไรเงี้ย แต่หลังๆมาพอเฟิร์สเริ่มปลดไปทีละนิดเนาะ แบบเราก็เข้าทางเส้นทางการตื่นรู้หรือสายจิตวิญญาณอะ เฟิร์สก็เริ่มแบบเอาเวลาขอ เวลาเฟิร์สจะแบบใส่บาตรหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้เฟิร์สไม่ค่อยแบบขอพรหรืออะไรแล้วนะ ไม่ค่อยไปแบบไปไปสถานที่ไปวัดเนี่ย เฟิร์สจะขอไปในแนวแบบว่าขอให้ลูกแบบพบเจอแสงสว่าง อืม ขอให้ลูกได้ตื่นรู้อะไรเงี้ย เออ ตื่นรู้มากขึ้น เข้าใจสิ่งต่างๆ เออ เกิดปัญญาในเรื่องต่างๆ หรืออะไรต่างๆนานา ก็พูดไปเรื่อยของเฟิร์สอะ เรียงเรียบเรียงคำกับเขาไม่ค่อยถูกอะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน <laughs> นะคะ แล้วก็เนี่ย อืม ถ้าเกิดว่าสมมติว่ามันต้องมีเนาะ เหมือนแบบบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูก็ได้นะคะ ฟื้นฟูเยียวยาจิตใจ ตอนนี้จิตใจเราอะ มันแบบแข็งแรงหรือยัง อืม เราเจออะไรมาในอดีตอะนะคะ มันก็ต้องแบบมีการขัดเกลา มีการแบบเคลียร์สภาพจิตใจ เพราะว่าเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนเนาะ น่าจะผิด มีการผิดหวังเรื่องความรัก หรืออาจจะแบบเรื่องของการงานธุรกิจก็ได้ หรือผู้คน หรือคนรอบข้าง หรือครอบครัว เออ แล้วเราแบบไปฝังอะ มัน มัน มันไปฝังไว้ในจิตใต้สำนึกอะ อืม ไอความแบบสมมติอะ ครอบครัวหรือญาติเราอะ บอกว่าเนี่ยเธออะขี้เกียจ เธอมันไม่เก่งอะไรเลย ไม่เหมือนเนี่ย ไม่เหมือนข้างบ้านเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม เราก็ไปฝัง เราก็ไปเชื่อ คนอื่นพูดกับเราว่ายังไงไม่ ไม่สำคัญ แต่เราอะได้ตอกย้ำกับตัวเองแบบนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าเราเก็บนะ เราเก็บมาใส่ใจนั่นแหละ คือเนี่ยมันจะไปฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกเรา ซึ่งมันต้องขัดเกลานะคะ ค่อยๆนึกไป ค่อยๆนึกถึงปมอะไรเก่าๆที่เราเป็นอะ พอเคลียร์ออกเรารู้ปุ๊บเนี่ย เรารู้ปมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราเคลียร์ปุ๊บ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองค่ะ ทุกอย่างใจเรามันจะค่อยๆแบบเบิกบานขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำมาค้าขึ้น อันนี้นะไพ่อยากจะบอกว่า เออ ช่วงนี้แบบปังหรือเปล่า หรือเป็นไพ่อวยพรก็ได้นะ อืม คลิปนี้เหมือนแบบเน้นมาคุยเล่นน่ะ <laughs> งงมาก รูปงาม อืม รูปงาม งามที่ใจ ใช่ใบหน้า เออ แต่จริงๆอ่ะ เฟิร์นมองว่าคุณอ่ะ แบบมีจิตใจที่ดีอยู่แล้วอ่ะ เออ แต่รูปงามเนี่ย เฟิร์นไม่เข้าใจว่ะ ต้องขยายแล้วกันเนาะ ปลง อืม อะไรที่มันแบบแก้ไขอะไรไม่ได้อ่ะ เฟิร์นคิดว่านะ อะไรที่มันแบบเป็นปัญหาคาราคาซังอ่ะ ที่เราแบบ เอ้ย มัน มันเหมือนมันนานแล้ว ปัญหาเนี้ย เหตุการณ์เนี้ย อืม ถ้ามันยื้อหรือมันรั้งหรือมันอะไรไม่ได้ มันแก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อย อย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างสมมติแบบ เรากำลังจะโดน ยึดรถ เออ ยึดรถ เมื่อถึงเวลาเนาะ แบบไม่รู้จะทำไงแล้ว อะ ปล่อยเลย ปล่อยไปเลยค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างอะ ถ้าคุณปล่อยวาง ถ้าคุณปลงได้อะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง อืม ให้จำไว้เลยอะไรที่เสียไปอะ คุณจะได้กลับคืนมาอย่างแน่นอน อืม อาจจะต้องใช้เวลา แล้วก็ เอ่อ อาจจะต้องช่วงแบบเคลียร์ต่างๆนานา เคลียร์จงเคลียร์ใจ อืม ดึง passion ขึ้นมา มันจะได้มีพลังในการที่จะแบบ เอ่อ มาพัฒนาอัตลักษณ์มาดำรงชีพมาหาเงินเนาะ เป็นเงินเป็นทอง อุ๊ย ตรงมา ตรงกับไอ้นี่เลยอะ ทำมาค้าขึ้นน่ะ ช่วงนี้พูดเลยว่า คุณจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด เออ เอาสิ ว้าว เด่น คุณน่ะ เป็นคนที่เก่งนะ แล้วก็ความสามารถโดดเด่นน่ะ อืม มีแบบจุดเด่นเฉพาะตัว อืม ไม่รู้ว่าแบบขอให้ไม่ ไม่ เขาเรียกจะบอกว่าอะไร พูดไม่รู้เรื่องอีกแล้ว <laughs> จะบอกว่าขออย่าด้อยค่าตัวเอง ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คุณเก่งมากๆ คุณโดดเด่นมากๆ มั่นใจในตัวเองเข้าไว้นะคะ ทำอย่างเต็มที่ ทำด้วยความรัก อันไหนที่แบบ เอ้ย คุณแบบจะต้องแบบพัฒนาหรืออะไรอ่ะ ก็แค่ไปเรียนรู้เพิ่มเติมเอา อืม ทีละเล็กทีละน้อย ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครแล้วเราจะมีความสุข สร้างโอกาส อืม หรือว่าความงามคุณสร้างโอกาส หรือว่าต้องใช้ใบหน้าให้เป็นประโยชน์ เออ สมมติแบบใครที่หน้าตาดีเนาะ ก็ต้องแบบออกกล้องหรือเปล่า เออ อาจจะแบบว่าอยากจะออกมาทำแบบฟรีแลนซ์ ออกมาทำงานอิสระ มีใครแบบว่ามีความรู้สึกนี้ไหม เชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองปะ เฟิร์สถามแค่เนี้ย จริงๆทุกคนแบบทำได้นะ แรกๆมันอาจจะต้องอันนี้หน่อย แต่ว่าถ้าคุณเชื่อมั่นอะ อืม ว่าแบบคุณทำได้อะ มันได้แน่นอน คุณผ่านไปได้แน่นอนนะคะ ประมาณนี้ละกันเนาะ อ่ะ เปิด ขอเปิดอันนี้สักแปดใบ ไพ่ Angel นะคะ Angel Number ไพ่ Angel อยากจะแนะนำอะไรนะคะ กับทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ สี่ห้าหก จิ้งจกยัดไส้ นี่ นี่ค่ะ ไม่มีเรื่องบังเอิญ ติดเล่นไง <laughs> อุ้ยดูสิ เลขเรียงเวอร์ ยกระดับแล้วเนี่ย สองสามสี่ห้า เตรียมตัว เตรียมตัวว่าซ่าน เตรียม เตรียมตัวรับสิ่งดีๆที่กำลังจะมาถึงค่ะ ให้จำไว้เลยว่าทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นี่คือภารกิจสำคัญของเธอ อุ๊ย ภารกิจสำคัญเนี่ย คุณมีสิ่งที่แบบโดดเด่นเฉพาะตัวแล้วเนี่ย ภารกิจอะ เฟิร์สคิดว่าน่าจะเป็นเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของที่อะไรที่เป็นประโยชน์ อะไรที่ช่วยเหลือผู้คนที่มันเอื้อ ที่มันเป็นประโยชน์นะคะ หรืออะไรก็ได้ก็ตามเนาะ อาชีพที่แบบมันไม่เดือดร้อนตนเองและผู้อื่นอะ มันคืออาชีพมหัศจรรย์ทั้งหมดแหละนะคะ ขอให้ ขอแค่คุณมีความสุขอะ ในสิ่งที่ทำอะ นั่นแหละ ขับเคลื่อนตัวเองไปด้วยพลังงานที่ดีอะ เนาะ พลังงานที่เป็นบวกอะ อะไรที่มาอยู่แล้วมัน toxic มันอึดอัดเหลือเกิน มันแบบ โอ๊ย คนรอบข้างมันเอาไม่อยู่แล้วว่ะ เปลี่ยนค่ะ คุณมีศักยภาพ เชื่อมั่น อืม ขอน้อมนะคะ ส่งพลังความรัก ส่งพลังดีๆให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ หนึ่ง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  คำตอบคือใช่ หนึ่งหนึ่ง คุณมาถูกทางแล้ว ว้าว สวยงาม เก้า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  ไม่รู้เก้ากี่ตัว เก้าสี่ตัว ใช้ชีวิตให้มีความหมายกับตัวเอง ใช่ ทำอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่ามีคุณค่า มันมีแน่นอน เฟิร์สคิดว่าคุณนะคิดออก แล้วคุณหาเจอ อะไรที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งเนี้ย ทำแล้วรู้สึกดีเหลือเกิน เออ แถมยังได้ช่วยเหลือผู้คนด้วย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนาะ แบบตอนนี้เฟิร์สก็สมองตื้อๆอ่ะ อืม มันมีมากมายเลย สองสองแปดแปด รักตัวเองให้มากกว่านี้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด จงอดทนให้ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกๆคน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ